โอเคครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะ RX 782 เนาะ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ใหม่นะครับ ชื่ออะไรสักอย่าง <laughs> เพิ่งเข้าไต้หวันมาสดๆร้อนๆเลย คือฮีโร่ตัวนี้นะครับ จะว่ายังไงดี มันเหมือนคิริโตะ <laughs> เหมือนคิริโตะเลยนะครับ มีดาบคู่ด้วย เนี่ย โอเค เนาะจุดเด่นของฮีโร่ตัวนี้ก็คือการใช้ skill อย่างรวดเร็วนะครับ เหมาะกับมาฟาร์มมากเลย แต่มายืนเลนก็น่าจะดีนะ แต่ที่แปลกคือตรงนี้คือมันมี ความเสียหายเวท กายภาพ แล้วก็ true damage นะ แปลกเหมือนกันนะครับ คือมี true damage ด้วย คือฮีโร่ตัวนี้เพิ่งเข้า beta มา เมื่อกี้สักพักเองนะครับ เนี่ยดูกัน skill ที่2ในการผลักนะครับ ในการพุ่งไปข้างหน้านะ skill แรกคือการฟันรัวๆเหมือน ulti นาคอสเนาะ passive น่าจะเป็นตรง stack ใต้เลือดนะครับ ที่เราจะฟันไปเรื่อยๆแล้วจะติด true damage เนาะถ้า passive เต็ม ถ้าจะได้ passive ประมาณ2นี่ก็จะได้เป็น damage เวทนะครับ ฟันไปเรื่อยๆก็จะติด true damage ผมมองว่าฮีโร่ตัวนี้ค่อนข้าง โกง ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะ combo เดียวตายได้กันตายหากันหมดเลยก็ได้นะ <laughs> ผมว่ามันแรงมากนะ เนี่ยดูสิ อันนี้คือเล่น beta นะครับ beta ไปเอาเป็นคลิป beta เข้ามา ส่วน ulti เนี่ยจะเหมือน เอโร่เนาะแต่เป็นแนวแบบล็อกตัวนะครับ จะลอยไม่ได้ลอยมันจะหายไปแป๊บหนึ่งประมาณวิหนึ่งนะครับแล้วพุ่งกลับมาชนศัตรูอีกรอบหนึ่ง แบบนี้นะครับ อาจจะติด slow นิดหน่อยนะ โอเค นะครับ ก่อนจะเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ย รอดูว่าฮีโร่ตัวนี้จะปรับอะไรบ้างนะครับ ก็ รอดูกันต่อไปนะครับ อาจจะไม่ได้เข้ามาโกงประมาณขนาดนี้หรอก รอดูว่าจะปรับอะไรเพิ่มนะครับ มันฟันรัวมากเลยอย่างกับ Star Burst Stream <laughs> โอเค รอดูกัน รอติดตามกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเราไปชมคลิปที่เหลือกันเลย
不许你们伤害我的队友！
Your team has destroyed a tower.
见独自，
Legendary!